ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้าน ไม่อะพี่ผมไม่กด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  อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ
โอ้ยผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำแล้วผมจะกดไลค์ผมจะกดไลค์ผมจะกดไลค์ทุกคลิปเลยผมจะกดติดตามพี่ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ โอ้ยงานใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วจะได้กลับบ้านแล้วเงินเดือนก็จะออกทำงานมา3 เดือนเฮ้ยบริษัทนี้ดีจังเลยเดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้ขึ้นเงินเดือนแล้ว
เออ เออโชว์ โชว์โชว์
อ่ะครับผมหัวหน้าว่าไงครับอ๋องานเสร็จแล้วนะครับผมนี่ครับ
เอาเดี๋ยวดีมากโชว์แต่พอดีว่าฉันมีข่าวร้ายจะมาบอกนะโชว์
อะไรเหรอ
บริษัทเราโดนแจ้งล้มละลาย
ฮะ
ตอนนี้บอสเองก็ไม่มีเงินแล้วด้วยแต่อย่าบอสให้ของบำนาญนะให้ของบำนาญเป็นอันนี้โนเกีย
ของบำนาญคืออันนี้เหรอครับ
เอาไม่พอไม่พอใช่ไหมเอาอีกเครื่อง
โอ้
เออเผื่อไว้เผื่อไว้ บอส
อ๋อ
เชื่อว่าโนเกียเครื่องนี้ต้องเป็นประโยชน์กับโชว์แน่นอนนะ
ฮะครับผม
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอ้าเดี๋ยวเงินเดือนผมละ เอ้าแล้วหนีไปเลย เดี๋ยวหัวหน้า เงินเดือนผมล่ะ
เงินเดือนอะไรไม่มีบอสเดี๋ยวบอสจะต้องเอาโนเกียบอสเนี่ยไปใช้ประโยชน์เหมือนกัน
อ่ะฮะคือ
เออขอบคุณมากนะแฟลชได้อะเดี๋ยวบอสไปละ
อ้าวฮะอย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้ยช่างมันเลยกลับบ้านก็ได้อะไรของบอสวะเนี่ยลืมไปว่าเอารถมาลืมไปเอารถก่อนคือเราทำงานมาตั้งนานฝึกงาน2 เดือนเดือนนี้เดือนแรกที่จะได้เงินเดือนแล้ว ก็โดนแจ้งล้มละลาย อะไรวะเนี่ย ไปว่าช่างมันแล้วกันกลับบ้านดีกว่าโอ้ยอะไรเนี่ยเนาะเราจะเอาเงินที่ไหนใช้แล้วเนี่ย ช่างมันแล้วเดี๋ยวค่อยคิด ชึบชึบ ปึ๊บ ฮะทำไมลงรถเปิดไม่ได้เดี๋ยวฮัลโหล อะไรอะเข้าทางหน้าบ้าน เกิดอะไรขึ้นกับบ้านอะ บ้านหลังนี้ถูกยึด หากต้องการซื้อโปรดติดต่อธนาคาร บ้านโดนยึดอีกโอ้ยแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนใช้แล้วเนี่ยโอ้ยเฮ้ยหางานต้องหางานทำต้องหางานทำงาน เดี๋ยวนะ เราไปทำอะไรมาบ้านยังจ่ายไม่ครบดีว่าเลยอีก3 เดือนโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมดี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 เอาวะเราอาจจะต้องใช้โนเกีย ให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นอ๋อคิดออกแล้วเราอาจจะต้องหางานตามป้ายงานตามป้ายอ๋อนี่ไงรับสมัครคนขายเสื้อผ้าไหนชึบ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 อะไรเนี่ยมันบอกไม่มีเบอร์นี้อยู่ฮะเดี๋ยวจะรับสมัครงานก็เขียนให้เบอร์ให้มันถูกๆสิ ป้ายต่อไปป้ายต่อไป อ๋อต้นไม้มีรับสมัครคนล้างจาน010025 ไอ้นี่ก็อีกอันไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก งานที่ไหนต่อดีอ่ะงานที่ไหนต่อแถวไหนแถวนี้มีไหมตามเสาเอ้ย รับสมัครคนซักผ้าคนซักผ้าเหรอ โอเคลองดูก็ได้ว่าถึงแม้จะซักผ้าเป็นก็ตาม77856ฮัลโหลครับติด ฮัลโหลครับ
ขอโทษนะครับตอนนี้พนักงานเต็มแล้วอ่ะ
ฮะเต็มแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับ
โทษทีโทษทีนะ ลืมมาป้ายออกอ่ะโทษทีโทษทีโทษที
อะไรอีกเนี่ยทีนี้คนนี้ก็เต็มอีกโอ้ยทำไมดีอ่ะเอ้ยตรงนั้นมีผมมีป้ายหนึ่งรับสมัครเด็กเสิร์ฟ19112เฮ้ยติดแล้วฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
อ๋อฮัลโหลครับ
เฮ้ยอันนี้คือรับสมัครเด็กเสิร์ฟใช่ไหมครับ
อ๋อจะมาสมัครเด็กเสิร์ฟร้านผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผมคือเริ่มงานได้เลยไหมครับพอดีผมไม่มีตังค์แล้ว
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีใครสมัครเลยครับผม
โอ้ยจริงเหรอครับ
มาได้เลยครับมาได้เลยครับ
โอเคครับโอเคครับผมกำลังไปนะครับผมร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ตรง ตรงหน้าสะพานนะครับตรงสี่แยกครับ
อ๋อสี่แยกหน้าสะพานโอเคครับ
ตรงสี่แยกครับ
โอเคครับผมกำลังไปครับกำลังไปครับ
ครับโอเคครับ
โอ้ยได้งานแล้วได้งานแล้วเฮ้ย แล้วรถคันนี้ล่ะ เอ้าอะไรเนี่ยรถน้ำมันก็หมดโอ้ยอะไรเนี่ยวันนี้เป็นวันอะไรกันเนี่ยโอ้ย <coughs> อะไรเนี่ยวันอะไรกันแน่โดนไล่ออกงานจนก็จนไม่มีตังค์สักบาทตัวไม่มีแม้แต่ตังค์สักบาทหนึ่งมีแต่โนเกีย2เครื่องน้ำมันรถก็หมดโอเคไม่เป็นไรเราต้องเริ่มโอกาสแก้ตัวตอนนี้สี่แยก ร้านไหนร้านนี้หรือร้านนั้นร้านนี้แหละ ชืบเดี๋ยวนะ บริษัทเก่า ร้านอาหารอ๋อร้านนี้เองเหรอโหโอเคโอเค อ่ะสวัสดีครับฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ
เอา เอา
เอ้ยสวัสดีครับเชฟ
เอามาแล้วเหรอครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้ว อะไรก็จะมาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านผมเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวเชฟจะออกไปซื้อวัตถุดิบก่อนนะแป๊บหนึ่งแต่ระหว่างนี้
อ่ะ
เชฟทำอาหารไว้ในตู้เย็นแล้วทำอาหารไว้ในตู้เย็นลองดูหน่อย
อ่ะ ในตู้เย็นแล้วเหรอครับ
ได้ทำอาหารไว้ในตู้เย็นแล้วก็ถ้าลูกค้าจะเอาอะไรก็ เอามาอุ่นนะ
อุ่น
เออเอาออกมาอุ่น
ฮะ
ใช่น่ะไมโครเวฟข้างบนเนี่ยไมโครเวฟข้างบนเนี่ยเอาออกมาอุ่น
อ๋อ โอเคครับ
เออร้านเชฟระดับมิชลินสตาร์ไม่ต้องห่วง
ครับผม รับทราบครับ
ไปละอย่าเชฟไปละดูแลลูกค้าดูแลร้านดีๆด้วย
อ๋อโอเคครับเอาล่ะร้านมีอะไรมั่งมีนี้มี อ๋อก็มีกระทะ แต่ไม่มี เตาอะไรของเชฟเนี่ยมีกระทะไม่มีเตาแต่ช่างมัน แล้วประเด็นคือให้อุ่นอาหารโอเคโอเคโอเค เอาล่ะนั่นก็นั่งรอลูกค้าแล้วกันนะ อ่า
ครับ
อ่า
ครับ
เออ
นายท่านครับเชิญนั่งโต๊ะในสุดเลยครับนายท่าน
เออ
ไอเด็กเสิร์ฟ
เออครับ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 
เออตื่นตื่นแล้วก็ดีเดี๋ยว
หน้า
โชว์เหรอ
หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าคุณนะหัวหน้า
เดี๋ยวหน้าคุณหน้าคุณ
เออ
เดี๋ยวนึงกางร่มให้นายท่านก่อนเดี๋ยวหน้าคุณเด็กเสิร์ฟร้านนี้เดี๋ยวนายท่านครับแป๊บนึง
แป๊บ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  อ๋อนี่ไงเมนู
พอดีว่า
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีกับผมเจอคนหน้าคุณพอดีผมเจอคนรู้จัก
อ่า อันนี้เมนูครับผมอันนี้เมนูครับ
โชว์มาทำงานร้านนี้เหรอ
ก็หัวหน้าไล่ผมออกผมก็เลยต้องมาทำร้านนี้ไง
แล้วหัวหน้าก็หางานใหม่เนี่ยหัวหน้าได้มาเป็น
เออ หางานเร็วจังเลย
แน่นอนหัวหน้า หัวหน้าโปรไฟล์มันดีอะหัวหน้าได้มาเนี่ยได้มากับท่านนั้นนายท่านคนนี้
ต้องการอะไรครับผม
นะครับ ดูแลเขานายท่านใครกินอะไรครับ
คือในท่านเป็นใบ้เหรอครับ
พูดเพราะสงสัยเขาน่าจะนายท่านเขาอ๋อเขาต้องการคนดูแลเพราะว่าเขาป่วยนะครับ
กูลืมเปิดไมค์
คือเขาเป็นใบ้เหรอครับ
ก็พอดีว่านายท่านน่าจะป่วยนะครับช่วงนี้น่าจะคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อ๋อ
เออขอโทษด้วยครับพอดีว่าผม ป่วยนิดหน่อยนะก็
ครับผม
ผมขอราเมงหนึ่งถ้วยครับ
นายท่าน ให้ผมสั่งให้ก็ได้นะ
ราเมงเหรอครับ
ไม่เป็นไรครับ
โห
ครับ
คุณรวยซะขนาดนี้ไม่เอาไม่เอาทุกอย่างเลยเหรอครับ
นายท่าน
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
เยอะๆหน่อยก็ได้นายท่าน
เอาเถอะหน้าเอาเถอะหน้าถือว่าช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน
มันเปลืองอาหาร อืม
กินด้วยนะท่าน
ก็ได้ครับนั้นก็
กินด้วยกินด้วย
นายอยากเอาอะไรไหม
ขอดูเมนูเลย
โอเคอันนี้เลย
เชิญครับผมเชิญครับ
เมื่อกี้นายท่านสั่งราเมงไปแล้วใช่ไหมขอทุกอย่างในร้านได้ไหมอย่างละหนึ่ง
อ๋อได้ได้เลยครับผมได้เลยครับ
นายท่านกินคนเดียวนะ
เอาเมนูผมครับเมนูผม
อ่าอันนี้ อ๋อขอโทษด้วยครับ
ครับ
นายสั่งอะไรไปเหรอ
อ๋อสั่งกะเพราไปนะอันเดียวเอง
อ๋อโอเคเลย
อย่างเดียวเองจานเดียวเออ
นั่งสินั่งสิ
เขาสั่งทุกอย่างใช่ไหมสั่งทุกอย่างสั่งทุกอย่าง
ไม่ได้ผมต้องกางร่มให้นายท่าน
นั่งเลยนั่งเลยไม่เป็นไร
โอเคเราสักครู่นะครับ
นายท่านผมกางร่มให้ที่ร่มก็ต้องกางร่มอีกที
รอแป๊บนะครับผมพอดีต้องคลุกน้ำมันครับผม
อ๋อโอเคเลยครับ
เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอครับ
อืมไหนครับ
ไหน
สักครู่นะครับผมขออนุญาตเสิร์ฟนะ
ครับผมเดี๋ยวนี้ไก่นี่ผมสั่งราเมงไปไม่ใช่เหรอครับ
นี่ไงราเมงเนี่ยนายท่านทำไมมันมาอยู่ตรงเนี้ยเด็กเสิร์ฟราเมงทำไมไม่อยู่ตรง
งั้น
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับพอดีมันต้องรีบเสิร์ฟครับพอดีของเยอะครับผมสั่งเยอะคุณ
ทำไมไม่อยู่ตรงหน้านายท่าน
อ๋อเดี๋ยว
ผู้ชายด้านข้างของคุณสั่งเยอะมากเลยครับ
นายสั่งอะไรไปนะ
ข้าวผัด
ค่ะเดี๋ยวนายบอกกะเพราไม่ใช่เหรอ
ข้าวผัด
ทำไมนายสั่ง
เอาเป็นว่าขอให้อร่อยนะครับขอบคุณที่สั่งครับวู้ออเดอร์ใหญ่ออเดอร์ใหญ่
นาย
เอา
นายสั่งอะไรไปเนี่ย
นายท่านกินกันนายท่าน
เท่าไหร่เนี่ยไม่ราเมงฉันนายเอาราเมงฉันไปกิน
นายท่านไม่กินไก่กินไก่
โอ้ยทำงานทั้งวันแล้วเหนื่อยมากเลยเอาล่ะได้เวลากวาดร้านแล้ว ชืบนี่ปุ๊บมากวาดร้านกัน ชืบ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 กวาดร้านกวาดร้าน อึบ ชึบ ชึบ ชึบโห กวาดร้านกวาดร้าน เอ๊ะ โทรศัพท์ใครเนี่ย เอ๊ะโทรศัพท์ใครกันเนี่ย โทรศัพท์ใครเออ หรือว่าโทรศัพท์ลูกค้าคนเมื่อเช้าเพราะว่า วันนี้ลูกค้าเข้าแค่คนเดียว เดี๋ยวน่าจะต้องไป เฮ้ยเก็บโทรศัพท์นี้ไว้ดีไหมเนี่ยโทรศัพท์มันแพงมากเลยนะเนี่ยโทรศัพท์นี้เนี่ย ไม่เราจะเป็นคนดี โอเคเราจะไปสถานีตำรวจกัน ก็ดีจังเลยสถานีตำรวจอยู่ตรงนี้เองไปดีกว่าฮึบ นี่ไงถึงแล้วสถานีตำรวจ ตำรวจครับผมเจอโทรศัพท์ครับผม
นี่ คุณตำรวจอืม
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะขอคุยกับคนนี้ก่อน
เออ โอเค
เออคุณ
นั่งรออ่ะ
คุณตำรวจครับพอดีว่า
จะมาแจ้งว่าอะไรนะ
วันนี้โทรศัพท์ผมหายอ่ะผมหาไม่เจอเลยอ่ะ
บอกแล้วบอกไปกี่รอบแล้วคุณไม่มีหลักฐานเลยอ่ะผมจะหาจากไหนอ่ะ
เพราะ
แป๊บ
ผมจะหายัง
ผม
นึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ
อืมครับผม
คุณเมื่อเช้าคุณได้มาร้านผมมาเนี่ย
อ๋อใช่คุณเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหม
ใช่ครับผมก็คืออันนี้ไม่ทราบว่าใช้โทรศัพท์คุณหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเจอแล้วเหรอครับ
เจอแล้ว
งั้นก็
ใช่ครับผมอันนี้เมื่อเช้า
ครับเนี่ยผมบอกแล้วคุณตำรวจ
เขามากินข้าวที่ร้านผมครับก็
อ๋อ
นี่ครับผม
เออทีหลัง
อืม
คุณก็ดูแลโทรศัพท์ตัวเองดีๆหน่อยนะ
ครับผมครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากคุณ
ครับผม
คุณ คุณตามผมมาหน่อยผมมีของจะให้
อะไรเหรอครับ
ก็ในฐานะที่คุณช่วยผมหาโทรศัพท์นะครับ ผมมีของตอบแทนนี่ครับผม
ครับ เฮ้ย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 โอ้โห
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหโอ้โหแป๊บแป๊บครับเยอะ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 เกินไปแล้วครับเยอะเยอะเกินไปแล้ว
เออเออ เออคุณครับ คุณครับคุณ
ไม่
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
คุณครับคุณครับมีโทรศัพท์หายสักเครื่องไหม
เออไม่มีครับ
มีโทรศัพท์หายเครื่องไหม
ผมว่าเยอะเกินไปผม
โอ้โหโอ้โห
ขอแค่นิดเดียวพอครับ
คุณตำรวจคุณไม่ได้ช่วยผมเลยนะไม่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 
อ้าวผม เออโอ้ไม่มีหายสักเครื่องเหรออีกสักเครื่องไม่มีเหรอ
โอ้เอาเป็นว่าขอบคุณมากนะครับผมโอ้โหได้ตังค์เยอะ
ไม่มีครับ
ดูดูดู
โอ้อะไรวะ
ครับครับครับ
โอ้คุณครับ
ครับผม
คุณเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
คุณทีหลังทำหายบ่อยๆก็ดีนะโทรศัพท์อะ
อ๋ออ๋อผมเป็นมหาเศรษฐีนะครับ
มหาเศรษฐีอีกโอเค
ทีหลัง
ตามจริงผมเป็นเจ้าของเมืองนี่นะครับ
ขอบคุณ โอ้เจ้าของเมืองครูสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
นั้นผมขอตัวก่อนนะครับผม
ครับผมครับผม
หูรวยแล้วเอาผมลาออกจากงานแล้วนะหัวหน้าเจอกันผมลาออกแล้ว
ครับครับโชคดีครับ